สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องช่างโอ DIY
สวัสดีเพื่อนท่านนะครับ วันนี้ช่างโอนะครับ นี่เราไม่ได้ทำคลิปมาอยู่หลายสัปดาห์อยู่เหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับงานซ่อมของเรานะครับ อันนี้ก็21 นิ้ว PANASONIC นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรุ่นนะครับ อันนี้ตอนกลางคืนแล้วยุงเยอะมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ อาการก็คือ มีไฟนะครับ กระพริบแดงเขียวนะครับ แดงเขียวแดงเขียวนะครับ ภาคจ่ายไฟน่าจะทำงาน ปกติ และภาคฮอไม่ทำงาน นะครับ ไม่สตาร์ทนะครับ นี่คือก็อาการเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเกิดจากตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราแกะเครื่องดูกัน ทีนี้จากเรา แกะฝาครอบเครื่องแล้วก็ เรามาทำการ ทำความสะอาดแล้วก็ไล่บัตรเจียนก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำไล่วงจรแล้วก็หาตัวเสียนะครับ ไล่บัตรจีดูก่อนเดี๋ยวเราใช้หลอดไส้นะครับพายไฟพายประจุนะครับ ที่ C300 นะครับ มีไฟด้วยนะครับ ไฟค้างนะครับ ไฟค้าง ไฟค้างเพราะว่าภาคจ่ายไฟทำงาน แล้วส่งไปที่ภาคฮอภาคฮอไม่ทำงาน หรือว่าภาคฮออาจจะมีตัวช็อตแล้วทำให้ไฟ ทำให้ วงจร สั่งตัดภาคจ่ายไฟนะครับ ภาคจ่ายไฟก็เลยมีไฟค้างนะครับ ข้อนี้ก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าเวลาเราบัดจีอาจจะ ช็อตที่ขา IC ทำให้ วงจรเสียหายก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวัง ในเรื่องไฟค้างนะครับ เพราะว่า ช่างมือใหม่ๆก็ตกมาตายตรงนี้ก็เยอะแยะนะครับ แต่ก่อนนี้ผมก็ประจำนะครับ <coughs> เมื่อเราทำการไล่บัตรจีแล้วก็ทำความสะอาดเสร็จนะครับ อันดับแรกอาการที่ ไฟเข้าแล้วไม่สตาร์ทนะครับ ก็ให้เราถอด ทรานซิสเตอร์ฮอเอานะครับ ถอดออกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะตรวจซ่อมนะครับ เราต้องตรวจจาก ไฟก่อนนะครับ ไล่ไฟเสร็จถ้าไฟมาครบเราค่อยถ้าเกิดว่าไม่สตาร์ทเราค่อยไปไล่สัญญาณนะครับ เดี๋ยวส่วนมากก็จะเกิดจากไฟนะครับ ถอดทรานซิสเตอร์ฮอเพื่อจะทำการวัดนะครับ ทรานซิสเตอร์ฮอเบอร์ C5902 นะครับ ตัวของยี่ห้อ PANASONIC เลยนะครับ C5902 นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูก่อนนะครับว่ามันช็อตหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าช็อตก็ ค่อยว่ากันนะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ฮอชนิดมี damp นะครับ มีไดโอด damp นะครับ ปรากฏว่าไม่ช็อตนะครับ กรณีนี้ไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อตเราต้องไป ดูนะครับว่าไฟมา หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็ถอดฮอนะครับ ถอดฮีเตอร์ฮอเสร็จ เดี๋ยวเรามา เช็คนะครับว่ามีไฟมาเลี้ยงที่ขา C ฮอหรือไม่นะครับ โดยการใช้หลอดไส้นะครับ อันนี้เป็นชุดเครื่องมือช่วยซ่อมภาคจ่ายไฟนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ทำเองก็สั่งผมมาได้นะครับ เดี๋ยวทำให้นะครับ ทำให้แล้วก็มี สั่งซื้อ ผ่าน Lazada ได้นะครับ จะส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ใช้ หลอดไส้ค่อมระหว่างขา C กับกาวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเทสดูว่าไฟจะมาเลี้ยงที่ขา C ฮอหรือไม่นะครับ แล้วทำการเสียบปลั๊กดูนะครับ เปิดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กดู สังเกตว่ามีไฟนะครับ มีไฟ ที่หลอดไส้นะครับ น่าจะมาไม่เยอะนะครับ มาแล้วมีการกระพริบด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟดูก่อนนะครับ วัดไฟดูกันนะครับ ว่ามันมาเท่าไหร่นะครับ ถ้ามาแค่นี้ผมคิดว่าไม่น่าจะทำให้ สตาร์ทครับ มันกระเพื่อมนะครับ กระเพื่อม อยู่ที่ประมาณ มันไวมากนะครับ40 กว่าโวลต์เองนะครับ40กว่าโวลต์นะครับ อาการลักษณะนี้นะครับ เราแยกเลยนะครับ แยก ต้องแยกว่า เราต้องแยกนะครับว่า เกิดจากภาคจ่ายไฟหรือเกิดจากภาคห่อนะครับ อันนี้ถ้ากรณีที่ ภาคจ่ายไฟ จ่ายไฟมาไม่มาสม่ำเสมอแล้วก็ ไม่ครบแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา สันนิษฐานว่า น่าจะเกิดจากภาคจ่ายไฟนะครับ ไม่เกิดจากภาคจ่ายไฟ เดี๋ยวเราต้องไล่ไปดูภาคจ่ายไฟให้ ส่งกระแสไฟ มาที่ขา C ให้เต็มก่อนนะครับ ประมาณสัก110ถึง135โวลต์นะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราไล่ไปคืนไปยังกลับไปยังภาคจ่ายไฟนะครับ ว่าจะเป็นที่ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คที่ ภาคจ่ายไฟแล้วก็หน้าภาคจ่ายไฟ เดี๋ยวเราไปวัดไดโอดที่หน้าภาคจ่ายไฟก่อนนะครับ ว่ามีตัวช็อตหรือไม่นะครับ แล้วทำการวัดดูนะครับ ไดโอด ตัวนี้เป็นไดโอดนะครับ ขึ้นทั้งสองข้างแต่ขึ้นไม่เต็ม ไม่น่าจะเสียนะครับ ไม่น่าจะเสีย ตัวอะไรที่เราสงสัยแล้วก็วัดดูอยู่ในวงจรก่อนนะครับ จะเพิ่งถอดมาก็ได้นะครับ ถ้าเรา วัดดูแล้วสงสัยว่าอาจจะเสีย เราค่อยถอดมาวัด ก็ได้นะครับ ก็ได้ นี่ก็ หน้าภาคจ่ายไฟก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีไดโอด ตัวนี้น่าสงสัยนะครับ ตัวนี้ไดโอดตัวนี้นะ เพราะว่าขึ้นสุดทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องถอดมาวัดนะครับ ว่ามันใช่หรือไม่นะครับ เพราะว่าเราวัดในวงจรมันไม่ค่อยชัวร์นะครับ เราต้องถอดออกมาวัดถ้าเราสงสัยนะครับ ต้องขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยเพราะว่าผมก็ อยู่ข้างถนนนะครับ ข้างถนนใหญ่นะครับ รถเยอะนะครับ งานซ่อมเราเอาเนื้อๆเลยก็แล้วกันนะครับ เป็นไดโอดธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราวัดดูข้างนอกนะครับว่า มันช็อตหรือไม่นะครับ ปรากฏว่าไม่ช็อตนะครับไม่ช็อต ทีนี้อีกขั้นตอนหนึ่ง ในการแยกนะครับระหว่างภาคฮอ กับภาคจ่ายไฟนะครับ เราจะมาสอนเทคนิคนะครับ เราต้องแยกออกให้เจอนะครับว่ามันเกิดจากภาคจ่ายไฟหรือว่าเกิดจากภาคฮอนะครับ ตัวที่มัน ไม่สตาร์ทและก็ไม่ทำงานนี่นะถ้าเราสามารถแยกสาเหตุได้แล้วก็ รู้ว่าจุดไหนเสียแล้วก็แคบเข้ามาแล้วนะครับ ใกล้ที่จะหาเจอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเสียอยู่ตรงไหนภาคไหนเลย อย่างนี้นะครับก็ ยากอยู่พอสมควรนะครับที่จะซ่อมได้นะครับ ยากมากเพราะว่าเราจะไปไล่ทุกตัวในวงจรเลยไม่ได้นะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าไฟเข้าผ่านกับ ขา C นะครับผ่านขา C จากจุดไหนนะครับ ขา C แล้วก็มาเข้าที่ขา อันนี้เป็นขา10นะครับขาที่10อันนี้เป็นขาที่9นะครับ น่าจะเข้าขาที่9นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่ามัน ไปผ่านกับตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดนะครับไฟเลี้ยงภาคฮอนะครับ ไฟ110นะครับ ที่ไปเลี้ยงภาคฮอ โดยการถอดนะครับ โดยการถอดไดโอดนะครับ โดยการถอดไดโอดตัวนี้นะครับ ไดโอดตำแหน่ง D854 นะครับ แล้วเรานำหลอดไส้นะครับมาคร่อมนะครับ คร่อมก่อนที่จะเข้าไดโอดนะครับ กับกาวนะครับคร่อมกับกาว ไว้นะ เดี๋ยวเรามาลองเสียบปลั๊กอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าจะใช่สายเดียวกันหรือไม่นะครับ น่าจะใช่นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เงียบกริบ เงียบกริบเลย ไฟค้างด้วย แสดงว่าไม่มีคำสั่งนะครับ ไม่มีคำสั่งไปป้อนให้ ภาคจ่ายไฟทำงานนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นที่ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมไล่วงจรก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอตัวเสียแล้วค่อยมาดูกันนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวมากนะครับ หลังจากได้ผมได้ไล่วงจรนะครับ แล้วก็เช็คดูแล้วว่ามีตัวเสียนะครับ ก็เลยมาเปลี่ยน STR ลองดูนะครับ STR ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ STR W6754 นะครับ 6754 ตอนนี้ไฟ มาที่ ขา C ฮอแล้วนะครับ มาเลี้ยงที่ขา C ฮอแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง ดูนะครับ เพราะว่า เราต้องแยกภาคซ่อมนะครับ ถ้าเกิดว่าอาการที่ไฟมาไม่เต็ม ไฟมากระตุก หรือว่า ไฟมา แล้วตัดนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นที่ภาคสายไฟก็ได้ แต่ไฟมาไฟไม่มา ไฟ มาแล้วกระตุก ไฟมาไม่เต็ม ก็สัก 80% ก็เราก็คิดว่าเป็นภาคจ่ายไฟนะครับ อันนี้เครื่องนี้อาการเครื่องนี้ก็คือไฟมาแล้วมันกระตุกนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยน STR แล้วครับ STR แล้ว เดี๋ยวเรามา คอมหลอดดูนะครับ ว่าไฟจะมาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวทำการคอมหลอด เราจะวัดไฟดูนะครับ ลองดูนะครับ ว่าไฟจะได้หรือไม่นะครับ ปรากฏว่าไฟมา 140แล้วตัดนะครับ ไฟมาประมาณสัก2วินะครับ ติดแล้วนะครับ ตัดนะครับ มีเสียงฮอทำงานด้วยนะครับ เราต้องสังเกตว่า1ไฟมา แล้วมีเสียงฮอทำงานหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงฮอทำงาน เราก็ชื่นใจขึ้นมาหน่อยเพราะว่า มีสัญญาณฮอมาจากภาค IC ควบคุมนะครับ ส่งสัญญาณฮอมา ก็แสดงว่า เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ทรานซิสเตอร์ฮอดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามาแล้ว สัญญาณฮอไม่มีนะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับ ก็แสดงว่าฮอยังไม่สตาร์ทยังไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีสัญญาณนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวลองมาใส่ดูว่ามันจะสตาร์ทแล้วมันจะตัดหรือไม่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าสตาร์ทแล้วตัดเราก็ต้องแก้ไขต่อกันต่อไปนะครับ ค่อยๆแก้ไขไปทีละนิดนะครับ แก้ไขไปทีละอาการนะครับ ตอนนี้ผมทำการแก้ไขเปลี่ยน STR แล้วนะครับ ไฟมาเลี้ยงที่ภาคหอแล้วนะครับ ทีนี้เราจะลอง test นะครับ ให้ภาคหอทำงานนะครับ เพราะว่าทำงานแล้วว่ามันจะตัดหรือไม่นะครับ ถ้ามันตัดเราก็ค่อยไปแก้ไขอาการต่อไปนะครับ ลองดูครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้ว ปรากฏว่าไม่ตัดนะครับ ไม่ตัด โอเค ไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะครับ มาดูภาพกันก่อน ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เราต้องลองหน่อยนะครับ หาแผ่นกระดาษแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอย่างนี้ก็ได้นะครับ มาลองเพราะว่าเวลาเราซ่อมมันจะมีเศษตะกั่วหล่นลงที่โต๊ะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรรองเลย อาจจะไปโดนตะกั่วเศษตะกั่วอาจจะช็อตได้นะครับงั้นก็ใส่เข้าไปในซ็อกเก็ตมันเลยก็ได้นะครับ เรามาดูกันก่อนนะถ้าผ่านก็โอเคครับ ถ้าภาพมา สตาร์ทแล้วครับ โอเคครับ AV มาครับ AV มา น่าจะภาพโอเคนะครับ นี่ก็อาการแบบลักษณะแบบนี้ก็ตีได้ว่าอาจจะเป็นที่ STR นะครับ STR นี่ก็เป็นการเช็คอาการเบื้องต้นนะครับ การเช็คอาการก็คือ อันดับแรกให้เราทำการแกะเครื่องออกมานะครับ แกะเครื่องออกมาเสร็จก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะครับ แกะเครื่องออกมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยไล่บัตรจีนะครับ จะได้ไม่หลงทางนะครับ พอเราไล่บัตรจีเสร็จ แล้วมาเสียบปลั๊กดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางครั้งก็หายก็มีนะครับ เป็นที่ตะกั่วเสื่อมสภาพก็มี แต่บางครั้งก็เราก็ไม่หายเราก็ต้องซ่อมการอาการนะครับ อาการที่ไม่สตาร์ทนะครับ เราต้องแยกแยะให้ได้นะครับว่าเกิดจากภาคจ่ายไฟเอง หรือว่าเกิดจากภาคฮอไม่สตาร์ทนะครับ ไฟเข้าไม่สตาร์ทนะครับ บางครั้งไฟเข้า แต่ ไฟมีสถานะติดนะครับ เหมือนเครื่องนี้นะครับไฟสถานะมาติดแล้วก็กระพริบนะครับ แต่ไม่มีไฟมาเลี้ยง ขา C ฮอเพียงพอนะครับ มีประมาณ 40 กว่าโวลต์นะครับ ก็ไม่ทำให้สตาร์ทได้นะครับทำให้มันสตาร์ทไม่ได้นะครับ ปรากฏว่า SPR เสียนะครับ อาการตัวนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วย อย่าหลงทางนะครับ เพราะว่าถ้าหลงทางแล้วมันอาจจะลุกลามไปกันใหญ่นะครับ เราต้องแยกแยะว่าเสียที่ภาคไหนนะครับจะภาคฮอหรือว่าภาค จ่ายไฟนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียบปุ๊บไฟมาเต็มครบแล้วค่อยตัดไป นะครับ ในบางแท่นอย่างเช่นพานาตัวนี้นะครับ พานาตัวนี้ก็ไฟมาสักประมาณ 2-3 วิแล้วก็ตัด ก็มันก็เป็นการ save ของวงจรของมัน เขาคิดค้นออกมานะครับ ทำให้มันตัด ถ้าเกิดว่าเครื่องทำงานไม่สมบูรณ์ ก็จะสั่งภาคจ่ายไฟตัด นั่นก็จะเป็นปกติของมันนะครับ เราอย่าไปคิดว่าภาคจ่ายไฟเสียนะครับ ถ้าเกิดอาการอื่นๆอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าไฟมาครบแล้วนะครับฮอยังไม่ทำงานนะครับ เราก็ต้องมาเช็คว่าสัญญาณมาที่ขา B ของเซนเตอร์ฮอหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเราก็ต้องไล่ย้อนกลับไปนะครับ ก็เคยทำ เป็นที่ตัวหม้อแปลงไดนะครับ ไดขาไดนะครับ ไดของทรานซิสเตอร์ฮอนะครับฮอไดนะครับ ไฟเลี้ยงไม่เพียงพออย่างนี้ ก็ ยึดค่านี้ก็เจออยู่ในซัมซุง ก็เคยเจอนะครับในซัมซุง นะครับ ในซัมซุงส่วนใหญ่ก็มีนะครับ ทำให้สัญญาณมามันอ่อนนะครับ สัญญาณมาอ่อนแล้วก็สตาร์ท แต่มันสตาร์ทไม่เต็มร้อยไฟ ก็ไม่ออกไปจากไฟแบกอย่างนี้นะครับ ไฟแบกออกเบาก็ไม่สามารถทำให้ภาพ ติดได้อย่างนี้นะครับ ไอ้ตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมา อยู่หลายอาทิตย์เหมือนกันยุ่งยากนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ